สบายดีพี่น้องวันนี้ก็มาหอดเฮือนหอดซานไปตลาดมาพี่น้อง
สวัสดีครับปาลู ไปนุ่งส่งก่อนนะ
ไปซื้อส่ง เอาก่อนอื่นรีวิวตัวนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวส่งจะเบิ่งน้ำหลังพี่น้อง ได้ต้นหอม
ใส่ส่งอันนี้ใส่ส่งไปไปสิเห็นทำ
มัดหาพันกีบมัดละสิบบาทมื้อนี้ได้มัดละสิบมื้อก่อนได้มัดละเศร้าบาทพี่น้องมื้อนี้ได้มัดละสิบบาท หาพันกีบซื้อสองมัดนี่อืม แล้วก็ของใส่แม่มอนนี่ยาสระหัวยานวด ของใส่ส่วนตัว ซื้อตะกร้ามาใส่พร้อม อันนี้ครีมนวด อันนี้ยาสระแม่มอนใส่เคลียร์เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็สบู่เบนเน็ต ของใส่แม่มอน คือใส่สบู่อันนี้ สบู่แม่มอนใส่คือใส่ตัวนี้เด้อ ยาสีฟันกับหมอจุฬาแม่มอนใส่นะยาสีฟันนะ ใส่หมอจุฬาอย่างอื่นแม่มอนก็บ่ใส่ นี่ก็ได้ไข่ห้วยไข่สิมาเห็ด ห่อหมก กิน แซ่บเนาะ ก็ได้ผักอีตู้ได้ผักอันนี้ซื้อแบบนี้โลด มันสบายนี่ ได้ทั้งผักอีตูได้ใบบักกูดหัวสิงไข่เลยนี่สิบบาท ที่มาใส่ห่อหมกมะขามพร้อมข่าพร้อม <laughs> แบบนี้จบเนาะพี่น้อง ผักขะแยะ สิมาออมผักขี้เหล็กซื้อมาไว้แล้ว นำยานาง จะออมผักขี้เหล็กเด้อ จะได้แป้ง ถ้าบอลอยากทากับมาทาไม่เท่า แป้งบีบีไม้อาบน้ำแล้วแล้วมาทาแป้งไม่เท่าเด้ออยู่ห้องเด้อ อืม อันนี้หน่อไม้ส้ม เก้าบาทสิบพันกีบแม่มอนสิมาตำสิมะเขือ กินกับจีหนังเข้มเด้อพี่น้องเด้อเห็นลูกหลานเม่นมาว่า แม่บานตำมะเขือใส่จีหนัง <laughs> ให้เบิ่งแน่อยากกินว่าสั่นเด้ลูกหลานเม่นมาเนาะก็แม่มอนสิจัดให้เด้อนี่เด้หนังก็ซื้อแล้วนี่ ซื้อเรียบร้อยหนังนี่ สอง สองอันนี่สิบหกพันกีบ สิบหกพันกีบสองอันนี่ ก็เป็นเงินก็ เอ้ยประมาณ ไหนเท่าไหร่ เท่าไหร่วะไม่ว่าสิไรวะเท่าไหร่วะสิบหกพันกีบเป็นเงินนั่น สิบสิบพันกีบกับเศร้าบาทเนาะ ประมาณเศร้ากว่าบาทหรือสามสิบบาทบอกพี่น้องบ่ฮอดสามสิบบาทเนาะ เดี๋ยวมันโมโหไรมันบ่ฮอดเศร้าพันกีบมันได้แต่สิบหกพันกีบกับเศร้ากว่าบาทเนาะหนังเลยพอกินบ่ถือพี่น้อง อืมแล้วก็ได้ข้าวต้มตัดสิมาสู่ร้านบอลกินเนี่ย ของหวานข้าวต้มตัด มาสู่ลูกสู่ร้านกินสามถุงอันนี้ เศร้าพันกีบสี่สิบบาทเด้อพี่น้องเด้ออืม
ยังบ่อยากเลยเพราะอิ่มแห้งอ่ะ
อืม เออยังบ่อยากบัดอยากจังกินก็ได้ลูกบ่หมายถึงว่าให้เจ้ากินเดียวนี่ดอก มาท้องเจ้าโยบแล้วเจ้าจังกิน อืมแพงร้านเนี่ยแล้วก็ได้ส่งด้วยพี่น้อง ให้ร้าน ส่งกระส่งนงลินนะส่งพนังหัวยานมืดดึง <laughs> ยังสี่มือเศร้าเนี่ยโอ้ยมาพ่อบ่มียางเลยเนาะส่งนะนี่เด้ นี่เอาไปนุ่งเบิ้ง ไปนุ่งถอดออกตอนนี้เด้อถอดได้โตแล้วนุ่งมาให้เบิ้งเด้อ อืม อ่าคือขึ้นเบิ้งเสือหันยืนพื้นพื้นยืนเพิ่งคนยืนคนให้ป้าลุงคนเบิ้ง เออ นี่งับออกไปอีกงับออกไปอีกให้มันเห็นเอออันนี้ งามคืออะไรพี่น้องสีฟ้าสีน้ำเงิน ยายซื้อให้ แล้วก็มาสีนี่อีกสีดำนี่ สีดำ ซื้อสองโตให้ร้านพี่น้อง ซื้อสองโตเปลี่ยนตัวละเศร้าพันกี่บ่แพงดอก ตัวสี่สิบบาทสองตัวนี่ก็พอร้อยบาท เอา เอาเปลี่ยนนุ่งเด้อ เปลี่ยนนุ่งแล้วอย่าลินเปื้อนอย่าลินขี้ดินเจ้าใหญ่แล้วบ่ต้องลินขี้ดินเด้อ
เอาเนี่ยก็ได้ดูนะ
วันนี้ก็พากันนอนดินในห้องพี่น้องเอ้ยอากาศร้อน ออกนอกก็ได้ พาหลานดินอยู่ในห้อง ร้อนบ่บอน อืม
นี่แหละ
อะไรไหม
อากาศร้อนมันนี่ก็ตอนนี้กับน้องไม่เท่า
อันนี้
ในห้อง
อืม <laughs> อากาศร้อนมันว่านอนดิน ในห้องแม่เฒ่ากับน้องในห้องเพิ่นเว้าไปนี่เด้อพี่น้องเด้อเฒ่าบอนเพิ่นเว้านะ <laughs> นี่ อันนี้ก็มื่นตาเมาเมาตื่นได้นี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นนอนตื่นได้นี่ตาเมฆน้อยนี่นะ ตื่นได้ตาเมฆน้อยนี่นะอืม ฮะอ้าเต้อไผนอนนอนกับอ้าย น้องก็คนเลอ บักอ้ายก็คนเลอ อืมอ้ายกับน้องอ้ายกับน้อง แล้วก็นอนเล่นพี่น้อง อืม อืม ฮ้อนแห้งอยู่นอกก็ไว้ฮ้อน ฮ้อนอีหลีได้พี่น้องเลยออกนอกมันเป็นอายถั่วถั่ว <laughs> มอนก็บ่ไหวเหือเด้เหือย่อยเหือหยังเลย ออกนอกนะโพดกระเดกกระโดเบิ่งในในซุกบ่ละหนานี่ หนาในซุกบ่ละแดงบ่ละหนาไม่มอนนะ โพดกระเดกกระโด บ่ไหวปะเข้าห้องเข้าห้องบอนปะ เข้าห้องลูกปะส่วนหลานเข้าห้อง มานอนเล่นอยู่ห้องเลย อืม ตาเมฆน้อยกะตาเมฆน้อยน้อยกะตาเมฆน้อยกะตาเมฆน้อยน้อย ไปใส่ไปใส่ ไปใส่ฮะ มึงลาสิไปใส่นมก็กินน้อยหนึ่ง นะ เห็นนมหายกินน้อยเดียวหนึ่งนี่ เพิ่นสิบ่กินนมปานใดเด้อได้เดียวนี่นะ เพิ่นเน้นเข่าเลยเด้อนมเนี่ยบ่เปลืองปานใดเลยเด้อตาเมฆน้อยนี่ กินข้าวหลายยามมื้อเช้าต้องกินข้าวตื่นมายามมื้อเช้าให้เพิ่นกินข้าว กินข้าวแล้วก็บ่สนน้ำนมไดอืม เฮ็ดจั่งใดคือซึงลึงสิงลิงฮะ ตื่นมาแล้วเป็นซึงลึงสิงลิงเป็นได้โตเป็นได้ หืมบ่ ร้านไผพี่น้อง ร้านไผนี่หืม ฮึม ร้านไผนี่ <laughs> เออ
แม่
สองน้องอ้าย นอนในห้อง น้องกับกี่ทีแท้ๆนอกแก้มก็บ่ให้อ้ายหอม ให้อ้ายหอมนะกว่า อืมเห็นว่าเจ้าสู้ก็ได้ อ้ายสิหอมแก้มปินแก้มนี้โลด อืม อยู่แต่ในห้องแล้วสิไปไสสิออกนอกบ่บักลาสิออกบ่ สิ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 ไปออกสันออกออกไปออกมันฮ้อนได้ขันออกได้ ฮะ ออกฮ้อนได้นี่ ออกบ่ออกไปอ่ะ ออกมา อ่ะออกมา ออกมาได้เปิดแอร์ได้แอร์แอร์ออกบ่ได้ได้ปิดประตูนี่ บอกอ้ายดิ อ้ายออกมาหลังเด้อ บรรยากาศข้างนอกพี่น้องเอ้ย แดดเอ้า ฝนสิตกบ่หรือในใดเดี๋ยวนี้ ไปเบิ่งมะม่วงเพิ่นหล่นอยู่บ่มะม่วงเพิ่นน่ะ ไปเบิ่งมะม่วงก็จะได้มันสุกก็สิปิดบ่ม นางอ้นว่ามันสุกแล้วแซ่บหวานเพิ่นว่ามะม่วงเพิ่นนี่ แม่หมอนบ่ได้กินจักเทื่อได้มะม่วงต้นนี่ เจ้าหาปิดเด้ออีแม่เด้อเพิ่นว่า เพิ่นเห็นเหลืองๆเจ้าปิดบ่มเด้อเพิ่นบอกข่อย เอาน้องนะลูกเอาน้องนะ เออตัวนี้เหลืองว่าตัวนี้อืม สิปิดบ่มก็ มาเก็บเดี๋ยวเอาน้องนะลูก หยั่วน้องเลยเหรอคำแพง เอาสำหล่นนี่ต้องซื่อๆก็หล่น เออนี่ สิบ่มไว้ก็ บ่มไว้กิน โดยลูกโดยโดยโดยลูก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 คำแพงอีแม่เป็นม่วงบ่มก็ลูก ดกดกม่วงก็ได้
No.
หาแนวมาใส่เด้อชาวบ้าน หาแนวมาใส่อีแม่สิปิดม่วงบ่มนี่ บ่มไปกินลูกคำแพง หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่ใหญ่ก็หน่วยใหญ่ใหญ่ นี่ นี่อ้าตัวนี้ ไปหาแนวมาใส่ลูกไว้ไว้ หาแนวมาใส่
ใส่เลยบ่
อันไหน เออโอ้ยมันสิข้างสะบนะฮะมันก็บ่ได้เลยลูก เอาซ้ำมาใส่ไว้ละคำแพงเท่านั้น เคยเอิ้นร้านแต่อีหละอีหละได้ไม่มอนก็ได้ ผู้ชายก็อีหละ หางหมดแดงมาเห็ดหางใส่ โอ้ยเห็ดหางใหญ่ๆเด้อพอสิได้กิน กินไข่เจ้า ตัวนี้โอ้ยบ่พาพิษมันดอกตัวนี้ มันแก่เป็นได ลุกอยู่ข้างเบื้องนี้ เบื้องนี้ก่อนนี่ยับยุยับย่างอยู่นี่ โอ้ยไปสั่งกอผมบัดนี้โก้ยหมดแดงกัด หมดแดงครบแดงครบ มองมองบ้านเฮาเนี่ยพอกินมันถึกมันบ่แพง กิโลหนึ่งสิบปลายพันกีบหนึ่ง บ่ได้แพง พอกิน เก็บเก็บอ่ะเก็บใส่เออเก็บใส่ถุงยางลูก แม่จะไปบ่มสู้กินไม่สู้กินกิน อืม นี่ได้แล้วเอามาบ่มพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อลินกับลูกกับหลาน โอเคบาย อืม
บายบาย.